โอเค เรายิงฉุบกันดีไหม ดี ไอเนี่ยเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วแบบเหมือนเวลากดใช้ก็ใช้ไม่ได้อะไม่รู้มันคือตัวอะไร วันนี้ต้อง ตั้งสติมีสติ อย่ากดผิดแบบเมื่อวาน วานกดผิดซะแบบ อะไรนะ เห็นกรรไกรมากดกระดาษ ไม่ใช่ ค้อน ค้อนกระดาษกรรไกรค้อนกระดาษกรรไกร ไม่รู้คืออะไร โอเคพอ กลับไปหน้ากิจกรรม รู้สึกไวมากเลยอะบท2แล้วอะ คือที่เงียบเนี่ยคือ พยายามอ่านว่ามันแปลว่าอะไร แล้วก็ อะไรเนี่ย わからない。もしかして ไม่เข้าใจเรื่องอะไรวะ หรือว่าอยู่ๆจะได้แบบ กลายเป็น คนรวยขึ้นมาอะไรเงี้ย ไม่หรอก โอ้ย ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคืออะไร คือไอ้นี่มาทำไมอ่ะ อืม แล้วเมื่อกี้จะว่าไม่ใช่เมื่อกี้ จำได้ว่าเมื่อวานเล่นตอนแรกเราอยู่กับ อีคนนั้นไม่ใช่เหรอที่เราเลือกมา แล้วทำไมมาเป็น คนนั้น คนนี้ ขอโทษเรื่องอะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวนะ อันนี้คือเขาคุยกันเฉยๆคุยกันกับคนนี้เล่าให้ฟังว่าพูดมาอย่างนั้นหรือว่าคุยกับคนนั้นจริงๆน่าจะคุยกับคนนั้นจริงๆสิ เออเริ่มงงละ แล้วสรุปนี่มันเรื่องอะไรก็ยังไม่รู้นะถ้าเลือกอีกคนหนึ่งอาจจะเข้าใจเรื่องง่ายกว่านี้หรือเปล่า คือตอนเนี้ย เพิ่งรู้ว่าไอ้เสียงวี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 เสียงแบบเสียงรบกวนมันคืออะไร คือมันไม่ใช่ตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไรแต่ตอนเนี้ยรู้แล้วว่ามันคือเสียงอะไร มันคือเสียงไอ้พัดลมระบายอากาศของที่ติดอยู่กับเครื่องเนี่ย คือเสียบโน้ตบุ๊กไงเออแล้วแบบ มันก็จะมีเสียงพัดเสียงเครื่องมันอะเสียงในเครื่องมันอะ เพิ่งรู้ว่าเสียงมันดังขนาดนั้น แสดงว่าไมค์มันก็อยู่แถวนี้แหละ คือ ไม่ได้ ไม่ได้เสียบหูฟังไง อืม เออต่อ ต่อ เรื่องก็ไม่ อันเนี้ยเดายากยิ่งกว่าอันนั้นอีกอ่ะ คือเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเรื่องอะไรเราก็เลยจับโครงเรื่องไม่ได้ อย่าไป เออตัว ไอ โอ้โห รู้สึกเรื่องนี้ใช้ตัวประกอบเยอะนะเนี่ยพี่แว่นก็มา โอ้ นั่นเนี่ย อ่านว่าอะไรเนี่ยสุโซ โซคุลิซัง อ่านถูกไหมเนี่ย
When we grow apart, it's destiny. It's just how it was supposed to be.
เซเม
But I know that I'm not strong enough to accept that so easily.
เต
Each and every single answer that comes my way are sold at too high a price for me to pay.
เนี่ยยูจัง ใส่แต่งตัวแบบเขาได้ ไหม
They rob me of the courage to face it all and move on.
แต่งตัว แบบ ให้มันดู เป็นผู้ชา ยอ่ะ
The song that I once sang and gave to you is now just a sad
โอ้ยกัด
love song overplayed a time or two. Let the wind flow in and blow it away.
ผ้าคืออะไร วะ
Back to that time, that summer day when I fell in love with you.
สรุปว่าอ่านมาสองบทครึ่งก็ ยังจับทางไม่ได้ว่ามันคือเรื่องอะไร เรื่องที่เดาง่ายกว่านี้ไหมเนี่ย เรื่องนั้นจะต้องเป็นหนุ่มน้อยหมวกแดงแน่เลยอ่ะ กลับไปเลือกอันนั้นได้ไหมเนี่ย ต้องเรียนอันนี้ให้จบสินะ คือไม่ต้องซูมออกไปให้เห็นชุดเราก็ได้นะก็คือแบบ เอ้ย ชุดผู้หญิงผู้หญิงแล้วเล่นเป็นเคะเอ้ยเล่นเป็นเมะ
Meant to be, maybe I wouldn't feel so alone.
อื ม
Each and every single answer that comes my way have way too many hypocrisies to say.
ตัวประกอบ เยอะมากอะ
They erase the path that I need to take
เนื้อเรื่องของพี่แว่นนี่เป็นอะไรโจรสลัด
to the other side. The song that I once sang and gave to you is now just a sad love song
โจรสลัดนี่ต้อง เป็นเรื่อง โจร สลัด ถ้าเป็นโจรสลัด เรื่องอะไรกาลิเลโอ ไม่น่าใช่
overplayed a time or two. Let the wind flow in
เอาแล้วครับ โคเลเต
and blow it away. Back to that time, that summer day when I fell in love with you.
เอางี้แล้วกัน รอบนี้ขอเลือกจากคันจิที่เยอะที่สุด ไหนๆก็แปลไม่ออกอยู่แล้ว เลือกไปเถอะ โมสตา โมสตา ดูจิมาสตา 何かอ่านไม่ออก
If the past and future both decide to disappear,
ทามานิ
do you think
เดี๋ยวนะ บางครั้งเหรอ
that then I'd be finally free?
ตาม
If I could pick one emotion to do away with at last,
10,000มีหรือเปล่า
if I picked
เอ
my
อเดี๋ยว
would I
เราเป็นเมะเราต้องเลือก
go
คราวนี้เราจะมั่นใจในตัวเองเลือกหน้าให้เป็นเมะเอาไว้
Day, hear every song that you heard, breathe everything
เอ้า
you believe,
ขาด 250โอ้ยทุเรศแล้ว
feel everything you felt. If I
เออเดี๋ยวนะโอ้วันนี้ได้ช็อกโกแลต เดี๋ยว
and see the world like you did, then maybe I
รับช็อกโกแลต เฮ้ย
could love you
ใช้เลยสิครับคิดอะไร
the way I've always wanted to.
โอ้มีไม่ได้กดรับเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย อืม โอ้โห ทำกันได้50นะคะ คือ250แต้มและฉากต่อไป มันเป็นฉากต่อไปใช่มันต้องเป็นฉากต่อไปสิ ครึ่งอีกครึ่งฉาก ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ยังไม่เข้าใจว่าเอาแต้มไปทำอะไรก็จะแบบ พอได้เมื่อกี้300แต้มปุ๊บก็เนี่ยพอได้300แต้มปุ๊บกดออกเลย แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าแต้มมีค่ามาก เดี๋ยวตอนท้ายมันต้องให้เก็บเป็นหมื่น60,000อีกแน่เลย ก็ เมื่อรู้ดังนั้นเราก็ต้อง ทยอยเก็บไป เรื่อยๆ อืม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  ทำไมเป็นถุงตั้งล่ะ โอเค พอเก็บเสียงมากกว่านี้ เดี๋ยวมันจะแบบ ความ นั้นหยา นะเลิกทำตัวให้เป็นเนะทำตัวให้เป็นเนะใช่ ตอนนี้ต้องเป็นเนะให้มากที่สุด โอ้โห เฮ้ย ถ้าจะทำขนาดนี้นะ ก็วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวรวม เอาไปรวมกับคลิปพรุ่งนี้แล้วกัน โอเค งั้นก็ค้างไว้ตรงนี้ก่อน พรุ่งนี้ก็จะมา อ่านเนื้อเรื่องต่อ น่าจะจบบทที่2 โอเค อุ้ย โอ อ่าน ไอ้ฮะกูเมื่อใจทะเลทรายอะไรวะ เอา ดูชิว ยัดด้าคืออะไรวะ อ๋อหาโอเอซิส แล้วก็เอ๊ะ มากับใครวะ หาย อ้าว กัด นันเดโม อีกะละ อะไรก็ได้ดังนั้น เออ เดี๋ยว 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 ダメだ。ダメだ。เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรกัน
ごめんね、わがままばかりで。ごめんね、わが泣き虫で。ごめんね、それでも君のこと誰より大好きだよ。
อื ม เอ็ดโต สักแป๊บนึง โอเคกลับมาต่อ หลังจากที่ไป เป็น มา อะไร
私より少し長い君の影を追いかけて歩いた。
ฉันจะอ่าน
いつもの帰り路、明日も明後日もその次の日も手を伸ばせば君が私より
เกิน อื
少し大きい。君の手を
ม คือเดี๋ยวนะ อารมณ์แบบว่า นี่คือฉากที่สาม สาม ที่สาม ฉากสวน น้ำอะไรเอ่ย ยัง อยาก อี เล่นอะไร เออ อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะจริงแค่แบบ เดินตามทางกันไปไกลอะไรเงี้ยแล้วแบบ น้ำเฉย มานั่นละมั้ง คลิปนี้เสียงน้อยต้องน้อยต้องเยอะแน่เลย ทั้งแบบเสียงแอร์เสียง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อุ้ยลืม stop แป๊บ โอเคต่อ เออ แบบ กะเราอ่านออก อะไร ว่า ใคร ไม่แปลไม่ออก อืม อืม น้อย ก็ อืม โอ้โห ทำได้ไหม เดี๋ยวขออีกแป๊บนึงนะเขาส่งรูปให้ดูอีก โอเค อืม ต้องขอโทษใครแต่คนด้วยที่ โอ้โห อันนี้คิดว่าอ่านออกนะโอเร อีเดสกา ตรงเนี้ยมีไหม ตรงนี้มันตรงไหน แล้วก็ บทต่อไปก็เป็น เดี๋ยวนะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยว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  อะไร เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมายังไงอ่ะ ตาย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  ตายตาย ขอ stop อีกแป๊บนึง โอเค สรุปคือไม่ได้ มันคือ อืม โอ้โห เดี๋ยวนะ เหมือนไอ้ตัวอะไรนั่นน่ะจะเป็น อะไร ของเราสักอย่าง ที่แบบ ตัวนี้มันอ่านว่าอะไรวะ เออ มัน คือเรื่องอะไรเนี่ย เออ นะ โอ้โห ทำไมดูแบบทำไมพอเป็นเมะแล้วดูแบบชั่วร้ายชั่วร้ายทำไมเมะมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ย อืม ดูเดส ก็ประมาณก็เป็นประโยคง่ายๆ ช่วยดิ ประโยคนี้แปลออกก็คือเมื่อกี้จะถามว่าเป็นยังไง รู้สึกยังไง แล้วอันนี้ก็แบบว่าเป็น อาการแบบครางอะแล้วก็แบบ สองตัวหลังคือแบบอีก็คือแบบดี โอ้ย มัน ตัว กูเป็นอะไร เฮ้ย ทำไมขอโทษอ่ะ เราจะไม่กรีดร้อง โอเค โอเค อ่านต่อพรุ่งนี้ เนื้อเรื่องนี่มันชวนงงอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวพอบทสุดท้ายเราอาจจะมาดู อาจจะสรุปเรื่องได้อีกทีก็ เดี๋ยวไว้มาดูตอนนั้นละกัน โอเค